อ่ะงั้นผมถึงแต่ละคนก่อน
พี่เดียว
อ่ะ
ป้าพี่น้อง ใช้ได้หน่อยกับเธอป่ะนี่ กูเลยมึงมันบอกนั่นนี่เอามึงเลยแบ่งร้อย
โอ้ย
มึงเลยร้อยเหรียญ
โอ้ย
เดี๋ยว บักอันนี้ก็ได้ร้อยยูโร
โอ้ยผมมันปึงมันปังเนาะ
มาเดียว บักอันนี้ก็ได้ร้อยยูโร
ฟ้าคนเมืองหกพันหายังว่าหนีไปใส่อยู่บ่ครับ
มา
มีใครให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะมีใครให้แบงค์ใหญ่กว่านี้
ไม่ให้กู
กังวลกังวล
ได้กี่ใบนี่ร้อยหนึ่ง ฟ้าอยู่นี่มันเป็นแสนบ่นี่ หอบเงินแสนกลับบ้านเลยพี่น้อง จะได้ร้อยยัง
ไม่แม่ฮักผมให้ให้เป็นขวัญถุงวันนี้
ให้บอลหรือเปล่าเขาแจกถุงกระเป๋า
<laughs> บอสได้ไปแล้วห้าสิบครับ บอสได้ห้าสิบกับคืนนี้ห้าสิบ
พวกซื้อเราไปซื้อรถตู้ว่ากูไปซื้อรถตู้อันนี้กูจะไปซื้อรถตู้มึง
อะไรอ่ะ ขอดูบ้างหน่อย
คอยกันที่ไปซื้อรถตู้กันได้นี่
บอส
ไม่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 ได้แบงค์ร้อยดิ
กวดน้ำแน่เลยบอส
ผมกับที่ไปซื้อรถตู้กัน
เอามาเอามาเอาเอามาช่วยนี่ไง
เดี๋ยว
ได้ร้อยหนึ่งอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เงินของกูเฮีย มึงมาขับรถบักฮานี่
ไม่ได้ขโมยนี่
ว้าย นี่มีเหมือนกันจ้า
ไม่เขียว
แบงค์เขียวเหมือนกันจ้า แป๊บนึงนะแม่ ซับหน้าซับตาไหมซับหน้าซับตา
ตัวเลขไม่รอ ไปสร้างเขาแต่งข้างในข้างไหน
ให้เขาเขาไม่ให้เราหรอก
จะเลื่อมสนอก
เออบอลืมดอกแล้วส่งส่งมาขึ้นเลยดอกสิบอัน
จ้าคุณไหนแล้วเนาะ คุณไหนดอยยูโรผลิตส่งมาสิบอันเนาะ
เขาได้สองเขาได้เจไปแสนแล้วมั้งเนี่ยเอา